ปรบมือ เบรกนี้นะครับปากท้องต้องรู้ของเราคลึกครื้นมากๆนะครับเพราะว่าเปลี่ยนแคทวอล์กนะครับให้เราสองคนพ่อลูกเนี่ยได้ใส่ผ้าพื้นเมืองสวยๆนะครับแถมยังมีเค่รื่องประดับทองโบราณที่งดงามมากๆเลยและที่สำคัญคุณแม่คุณพ่อ
ใช ค่ะ
ออร่าจับมากๆอยู่ข้างๆผมเธอสวยมากครับขอต้อนรับนะฮะน้องฟ้าใหม่พรนัชชานะครับรองอันดับหนึ่งนางสาวไทยสุโขทัยประจำปี 2566
สวยมาก เย
สวัสดี้ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ
สวย
สวยเนอะลูกเนาะ
โอ้ย
มาก
สวยยิ่งทรงเครื่องไปอย่างนี้ยิ่งดู
ขอบพระคุณมากค่ะ
งาม
แบบโอ้โหงามจริงๆตากล้องของพี่เอดูดปาก
สาวสุโขทัยสวยขนาดนี้อ่ะ ใช่
หนูสวยจริงๆลูก
คลึกครื้นสวย
ขอบพระคุณมาก
มาแล้วเนาะ
มากนะคะ
ค่ะ
เอาเดี๋ยวเราค่อยพูดคุยกัน
ได้นะ
ได้ค่ะ
นะ
คะ
วันนี้
ค่ะแล้วก็แขกรับเชิญนะคะที่สำคัญอีกหนึ่งท่านเลยที่ขาดไม่ได้เลยนะคะขอต้อนรับคุณดำรงมโนรสรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยค่
ครับ
สวัสดีครับท่าน
ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
รองสวัส
สวัสดีครับสวัสดี
ะสวัสดี
ดีครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ค่ะ
ครับท่าน
ครับ ครับ
ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ให้
ค่ะ
ครับ
เกียรติกับทางรายการของเรานะครับวันนี้นะเดินทางมาจากสุโขทัยเลยนะครับเป็นอีกหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
จังหวัด
ครับ
ที่ผมอยากเชิญมาออกรายการเราเพราะว่าของดีของเด็ดเยอะเหลือเกิน
ใช่ ค่ะ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ของอร่อยก็เยอะ
ครับ
นะครับและที่สำคัญนะครับคุณแม่คุณพ่อของสวยๆงามๆเพียบเลยครับโดยเฉพาะสาว
จริง นี่แหมเน้นเลยนะสาวๆแต่จริงเขางามจริงนะ
ๆงามไหมล่ะ
ไม่ปฏิเสธค่ะอันนี้
ใช่ โอ้ เอาส
เห็นว่าหลักฐานมันิทนโทษ
ค่ะ
ท่านรองครับมาพูดถึงการประกวดของน้องหน่อยจริงๆแล้วของเราจังหวัดสุโขทัยนี่เพิ่งจัดเป็นปีแรกใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ เป็นปีแรกเลยครับของปีนี้ของสุโขทัยครับเป็นนางสาวไทยสุโขทัยครับ
เกิดจากอะไรครับท่านทำไมดำริกันขึ้นมาว่าปีนี้เราต้องจัดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ เนื่องจากว่านางสาวไทยนะครับเป็นเวทีที่สำคัญเลยนะครับจังหวัดสุโขทัยเป็นจังหวัดที่น่าจะมีนางสาวไทยสุโขทัยซึ่งจะมีส่วนร่วมในการจัดงานนางสาวไทยครั้งนี้นะครับจังหวัดสุโขทัยโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและอปทนะครับเลยมีการจัดงานขึ้นมานะครับซึ่งการจัดงานประกวดนางสาวไทยก็
ฮะ ฮะ
ยิ่งใหญ่มากครับท่านครับ
น้องฟ้าใหม่
ครับ
ค่ะ
พี่เอขออนุญาตถามหน่อยสิลูก
ได้ค่ะ
คือจริงๆแล้วหนูดำรงตำแหน่งนี้มา
ค่ะ
และหน้าที่ของหนูต้องทำอะไรบ้างอะลูก
หลักๆคือการเป็นทูตวัฒนธรรมค่ะ การที่เป็นทีมนางสาวไทยสุโขทัยไม่ใช่เฉพาะคนที่ได้ที่หนึ่งอย่างเดียวนะคะแต่ว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีความพร้อมค่ะที่
ครับ ส่วนร่วม
ใช่ค่ะที่พร้อมมีความพร้อมเตรียมความพร้อมไว้ที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีของกุลสตรีสุโขทัยค่ะในการที่จะถ่ายทอดความงดงาม ทางกริยาวาจาความรู้ทางประวัติศาสตร์ รวมไปถึงประเพณีที่งดงามของจังหวัดสุโขทัยเราด้วยค่ะ แล้วก็ความโดดเด่นของจังหวัดสุโขทัยอย่างที่ทุกคนทราบเป็นอย่างดีนะคะนั่นคือในเรื่องของมรดกโลกเพราะว่าเมืองสุโขทัยเราเนี่ยได้เติบโตมาพร้อมกับศิลปะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำทองนะคะ อย่างที่ฟ้าสวมใส่อยู่
ครับ
หรือว่าผ้าซิ่นตีนจกเองก็ดี
ค่ะ
และนั่นก็เป็นส่วนสำคัญค่ะ ที่ทางอพท4เนี่ยเขาก็ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ของจังหวัดสุโขทัยได้ขับเคลื่อนให้จังหวัดสุโขทัยเนี่ยได้เป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ และก็เป็นเมืองสร้างสรรค์ทางด้านหัตถกรรม และก็ศิลปะพื้นบ้านอีกด้วยค่ะ
ท่านรอง
ครับผม
ผมปลื้มใจกับลูกสาวท่านมาก
เยี่ยม
ขอบพระคุณค่ะ
จริงๆเพราะอะไรรู้ป่ะ
มาก
ครับ
สวยด้วยเก่งด้วยตอบคือเรารู้เรื่องราวหมดเลยภูมิใจจริงๆนะลูก
ใช่ ค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีแขกรับเชิญพิเศษอีก2ท่านด้วยนะคะขอต้อนรับพี่จอยคุณอโนมามากินกรรมการผู้จัดการบ้านทองสมสมัยนะคะพี่จอย
พี่จอยสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะและอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือคุณชิดนุชาสุตานันท์เจ้าของร้านนานาสินค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการในวันนี้นะฮะท่านรองครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ครับ
จริงๆวันนี้อลังการมากๆเลยนะฮะคุณพ่อคุณแม่ครับมีของมาโชว์ในรายการของเรามีอะไรบ้างครับท่าน
ค่ะ
อย่างแรกเลยนะครับ
ฮะ
ทองสุโขทัยครับ
นี่
ครับเครื่องเงินสุโขทัยนะ
โอ้โห
ฮะ
ครับ สังคโลกโบราณนะครับ
ครับ
มีผ้าสิ้นตีนจกนะครับ
ค่ะ
และมีขนมนะครับอร่อยอร่อย
เรามาเริ่มกันที่เครื่องประดับทองโบราณเลยนะครับที่ผมใส่อยู่นี่นะฮะคุณแม่คุณพ่อครับหรือเราเรียกกันว่าทองสุโขทัยนะครับที่บ้านทองสมสมัยพี่จอยจ๋าที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นเซตของเขาใช่ไหมครับ
ค่ะ
เซตนั้นได้รับรางวัลออกแบบนะคะ
ที่ อันนี้เหรอ
โอท็อป5 ดาวใช่ค่ะตัวนี้นะคะเพราะว่าตัวนี้เราได้แรงบันดาลใจมาจากคุณชยาลองจับเส้นมันจะพลิ้วจับเส้นเลยค่ะเส้นค่ะ
นี่นะฮะ อ๋อครับผม
เส้นมันจะนิ่งทั้งเส้นนะคะเพราะว่าแรงบันดาลใจคืออยากทำให้ทองซึ่งเป็นโลหะที่มีความแข็งเนี่ยพลิ้วเหมือนผ้าพันคอ
อ๋อครับ
แล้วจะทำยังไงให้ผ้าพันคอในมีลวดลายเราก็เอาดอกแก้วเนี่ยติดเข้าไป
แบบนี้
ใช่อันนั้นคือดอกแก้วดอกแก้วทีนี้เทคนิคการติดเนี่ยถ้าสมมติเราซีซัวติดจะไม่ได้เลยเพราะว่ามันจะทำให้แข็งได้
นี่คือลายดอกแก้ว นะ ครับ
มันต้องให้ห่วงทุกห่วงเป็นอิสระต่อกันเพราะฉะนั้นเส้นนี้ต้องใช้เทคนิคสูงมากเลย
ตายชุดนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่จ๋า
ใช่ 750,000ค่ะ
อุ้ยเบามากเลยเนาะ
เบาๆค่ะ
เบากระเป๋าเลยล่ะ
เบากระเป๋าค่ะ
ทันทีเลยตามมานะคุณ
อันนี้จะเป็นขอเรียกว่าเสมาชนาลัยแล้วกันนะคะ
ชื่อพ่อ
ค่ะค่ะ
เสมา
เพราะว่าเราดัดแปลงมาจากเสมาหน้าวัดเนาะแต่ทีนี้เราตัดทอนให้รูปทรงสามารถเป็นเครื่องประดับได้แล้วก็จะเป็นเซตย่อมหน่อยแต่ทีนี้การติดลายเนี่ยเราให้เป็นเห็นไหมคะ
ครับ พี่ ฮะ
เราจะเปล่งประกายนี่คือเป็นเหมือนแสง
ใช่ใช่ใช่ตรงกลางราคาเสมาเท่าไหร่ครับพี่
ใช่ไหมคะ เสมาทั้งชุดรวมกำไลด้วยใช่ไหมคะ
จ้ะ
ก็เซตนี้ 350,000 ค่ะ
350,000นะครับคุณแม่คุณพ่อครับกำไรเขาก็สวยละเอียดมากๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเรามาดูด้วยตาเปล่าเนาะ
แล้วอย่างของหนูกับของน้องฟ้าใหม่บ้างค่ะ
อ่ะ ไป
เป็นยังไงบ้างคะพี่จอยเอาเซตของน้องก่อน
ของน้อง ฟ้าใหม่ก่อนเนาะค่ะ
ค่ะน้องฟ้าใหม่
ได้ สวยจังเลยเซตเนี้ย
ของน้องฟ้าใหม่เนี่ยจะเป็นเรียกว่าชุดมาลาตี
อืม
จ้ะ
ตัวจี้เนี่ยสามารถถอดออกได้ด้วย
ค่ะ
อ๋อ
สามารถที่จะแยกชิ้นงานใช้ได้นะคะ
โอ้เป็นสร้อยเปล่าๆได้ไม่ต้อง
ค่ะ
ใช่สมมุติว่า
ใส่จี้ได้
ฟ้าใหม่มาชุดไทยใส่จี้
ครับ ค่ะ
ฟ้าใหม่ไปชุดเกาะอกีไปราตรีกลางคืนก็สามารถ
ราตร
เป็นสร้อยล้วน
ถอดจี้ก็เป็นสร้อยล้วนๆก็จะเป็นงานที่สามารถใช้ในแนวสากลได้ด้วยประยุกต์ใช้
โอ้ย เก๋
ๆสวยจริงๆเลยค่ะจริงๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
จริง
แล้วยิ่งอยู่บนตัวน้องด้วยเนาะสวยเลยอ่ะสวยมากๆเลย
ใช่
ค่ะ ของหนูบ้างของหนูบ้าง
ของหนูเป็นสร้อยเรียกว่าเซ็ตปีกนก
อุ้ยราคา
ครับ
ค่ะ
นะคะเพราะว่าจะ ได้แรงบันดาลใจมาจากการพลิ้วไหวของปีกนกอะค่ะ
จ้ะ
เราก็เลยมาติดลายเพราะเราบอกแล้วงานสุโขทัยคือลวดลายเราได้มาจากหนึ่งก็คือลวดลายไทย
อืม
ค่ะ
กับธรรมชาติมีลายไทยดั้งเดิมแล้วก็มีลายไทยที่เราประยุกต์ใช้ด้วย
ค่ะ อืม
จ้ะ
นะคะ
ต่อไปเป็นงานผ้าบ้าง
มีอีกนะคะ ผ้าซิ่นตีนจกทอมือค่ะของศรีสัชนาลัยค่ะ วันนี้ทางร้านนานาสินนะคะ เอาผ้าอะไรมาโชว์บ้างคะ
มีผ้ายกดอกครับแล้วก็ผ้าตีนจกนะครับที่จะมีชื่อเสียงก็คือจะเป็นผ้าตีนจกนะครับส่วนผ้ายกดอกเนี่ยจะเป็นผืนนี้ที่น้องนิต้าใส่ครับ
ค่ะ ผ้าตีนจก ค่ะ
จะเป็นผ้าที่มีมานานแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ถูกเชิดชูขึ้นมานะครับถูกนำขึ้นมา ออกสู่ตลาดแล้วก็ออกสื่อต่างๆนะครับในช่วงประมาณ 3-4 ปีนี้เองครับ
แล้วอย่างแต่ละผืนเนี่ยใช้เวลาทำนานไหมคะ
แต่ละผืนถ้ามันแล้วแต่ลายครับถ้าลายที่มีความโค้งมนมากๆครับจะใช้เวลาประมาณ2เดือนขึ้นไปนะครับส่วนลายที่เป็นเลขเลขาคณิตหรือเหลี่ยมๆครับจะใช้เวลาประมาณ1เดือนครับ
จ้ะ ต่อผืนเหรอแล้วแต่ลายไหม
ต่อผืนครับ แล้วแต่ลายครับ
อย่างเช่นอันนี้ใช่ไหมอันนี้จะยากหน่อยอย่างนี้ถักนาน
ใช่ครับ ใช่
อุ้ยสวยเนาะ
ไหมครับทอนานไหม
ผืนนี้ประมาณ1เดือนครับ
1 เดือนเอ้ยก็ถือว่าไม่นานนะถ้า1 เดือนน่ะ
ไม่นานเนาะใช่ ถ้าดูจากลายเขาอะ
นะ ถ้าดูจากลายนะครับ
ก็ต้องดูคนทอด้วยครับว่าคนทอ skill การทอมากน้อยแค่ไหนครับ
อ๋อ skill
ครับส่วนใหญ่เป็นสาวๆละสิ
ถ้าเป็นของพี่คนนี้ก็ จะไม่ได้สาวแล้วครับ
นั่นแหละเธอต้องบอกว่าเขาสาวอยู่นะจะได้มีกำลังใจนะฮะ
ตอบอ้อม เออ
จริงๆแล้วราคาผืนนี้เท่าไหร่ครับ
ค่ะ
ผืนนี้ 12,000 บาทครับเป็นสีธรรมชาตินะครับ
ละเอียดมากอันนี้ก็เป็นทอมือใช่ไหมฮะ
ทอมือทั้งหมดครับก็จะเป็นการงัดลายครับจกก็คืออะไรคือการงัดลายสเกลทีละเม็ดเงี้ยครับเราจะเห็นว่าสเกลมันทีละเม็ดคืองัดเส้นด้ายกับเส้นไหมขึ้นมาทีละเม็ดอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
มาคุณ
ทีละแถวจนกว่าจะเต็ม
สุโขทัยง่ายๆไม่ทำนะจ๊ะท่านรอง
ค่ะ
ครับ
มีการส่งเสริมยังไงบ้างครับเกี่ยวกับการอนุรักษ์ผ้าไทยอย่างเงี้ยครับของจังหวัดเราอะ
ตอนนี้ในจังหวัดสุโขทัยเราแทบสินค้าแทบจะขาดตลาดแล้วนะครับเพราะว่า
ตายแล้ว <laughs> ถอนหายใจเลยอะ
ครับเพราะว่าสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่จังหวัดได้เน้นเยอะมากเลยนะครับโดยเฉพาะยุคผ้าไทยยุคนี้นะครับ
อืม
แล้วก็เป็นสิ่งที่ว่าใครไปสุโขทัย
อืม
จะต้องไปหาผ้าตีนจก นะครับ
จ้ะ
หาไม่ค่อยได้แล้วครับ
ครับ ผมอ่ะขอฝากกำลังใจนี้ไปให้กับสาวๆที่ทอผ้านะครับจงมีกำลังใจทอต่อไปนะครับ
ค่ะ
จริงๆสงสารเอ็นดูเลยเนาะเขาทำกันทั้งคืนทั้งวันจริงๆนะแต่ว่าของมันไม่พอจริงๆอ่ะพี่แป้ง
ค่ะมาต่อชิ้นต่อไปสะดุดตามากๆเลยนะคะออร่าอารามขนาดนี้เลยค่ะเครื่องเงินสุโขทัยนะคะของแท้ของดีต้องเป็นของสุโขทัยแน่นอนเลยใช่ไหมคะท่านรองคะ
ข้างๆหนู
ครับ
มีอะไรบ้างวันนี้คะ
ครับเป็นเครื่องเงินที่เราเอามาจากร้านมนตรีเครื่องเงินนะครับ
ค่ะ
ที่ท่านเห็นอยู่ตั้งหน้าท่านรองนี่นะครับเนี่ยที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนี้ นี่ก็คือเขาเรียกว่าเป็นลายเฉพาะเลย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ไม่ได้มีเกลือทั่วไปนะครับอันนี้คงต้องสั่งแหละถูกไหม
ค่ะ
ครับ
ท่านรอง
ครับ
โดยเฉพาะใบนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยเพราะมันแปลกตามากๆเลยนะแปลกตาแล้วก็สวยมากเลยครับเนี่ย
ใช่
ครับ ก็ลายนี้เป็นลายที่คัดมาจากล้อมาจากเป็นกำแพงของวัดนางพญาซึ่งอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนะครับเป็นลายเนี่ยนะครับเป็นลายเครือวันนะครับซึ่งถอดมาจากด้านกำแพงของวัดเลยนะครับซึ่งที่ไหนไม่มีนะครับครับจะทำโดยเฉพาะเป็นเฉพาะชิ้นครับ
ครับ อือฮึ สวยมากๆเลยนะคุณแม่คุณพ่อจ๋าไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับก็ดีนะครับเป็นสร้อยก็ดีกำไลก็ดีนะครับเป็นเครื่องเงินมีให้เราเลือกหลากแบบมากๆเลยนะครับนี่
ค่ะ
ใช่ค่ะก็อยู่ที่คอท่านรองผู้ว่าด้วยเช่นเดียวกัน
มี ขอบคุณมากลูกหนูไหนดูซิท่านใส่อะไรมาในวันนี้
ไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะสะดุดตา
ครับ
ท่านแล้วไม่ธรรมดา
มากเลย
ไม่ธรรมดาแล้ว
เข้ากับเนื้อเพลงเลยค่ะ
เออ
สวยนะนี่ก็
ครับ
ค่ะ
เป็นจี้ครับจี้นะครับนี่ก็เป็นเครื่องรางที่เราสามารถนำมาใส่ได้นะครับ
จ้ะ
เป็นจี้ เทพจำแรงนะครับแล้วก็เป็นเครื่องเงินที่ของร้านเดียวกันนะครับคือร้านมนตรีนะครับ
ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็ตรงนี้เป็นลายดอกบัวตูมนะครับซึ่งจะมีเป็นลายซึ่งเราล้อมาจากวัดนางพญาเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับ
อืม ฮะ จ้ะ
ก็ทำสวยงามนะครับ
ครับผมสวยมากๆเลยและอีกหนึ่งสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือสังคโลก
นี่เป็นเครื่องสังคโลกนะครับซึ่งถ่ายทอดเทคโนโลยีมาจากสมัยสุโขทัยเลยนะครับในส่วนนี้จะเป็นมาจากร้านสุเทพสังคโลกนะครับแล้วก็เราก็จะทำรูปแบบใหม่ขึ้นมาก็จะมีทั้ง
ฮะ ปีเสีย
ครับ
นะครับพระพิฆเนศนะครับวัตถุมงคลที่เราจะใช้บูชาได้เลยนะครับก็จะมีมูลค่าไปด้วยแล้วก็มีมูลค่าด้วยแล้วก็มีมูลค่าทางจิตใจเราด้วย
ใช่ครับครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับอยากไปเกิดที่จังหวัดนี้จังเลยอ่ะ
ค่ะ จริงพ่อ
มีแต่ของดีๆจริง
มีแต่ของดีๆจริงๆของสวยๆงามๆก็มีแล้วนะคะของกินก็มีเหมือนกันวันนี้
ใช่ ใช่
ตอนนี้เอามาแค่เฉพาะนิดหน่อยนะครับจริงๆมีกะหรี่สองปั๊บนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวอะไรนะ
กะหรี่สอง กะหรี่สองปั๊บ
ไม่ใช่กะหรี่ปั๊บด้วยนะ
เขาเรียกอย่างนี้จริงๆเหรอ
ใช่ครับเป็นชื่อพิเศษโดยเฉพาะครับ
จริงใช่ป่ะพี่จอย
ค่ะ
จริงจริงค่ะจริง
ผมเชื่อท่านนะท่านพูดอะไรผมเชื่อท่านหมดเลยนะ
กะหรี่สองปั๊บ
กะหรี่สองปั๊บ
เออ
มันเป็นยังไงครับผมเคยได้ยินแต่กะหรี่ปั๊บ
ค่ะ
ครับ
แต่นี่กะหรี่ปั๊บปั๊บ ใช่ไหม
โอ้
สองปั๊บ
ตรงครับผม
ปั๊บนะ
กะหรี่สองปั๊บนะครับก็เป็นกะหรี่สองปั๊บซึ่งจะเป็นรสชาติซึ่ง
ค่ะ
มาจากอากงโบราณเลยนะครับเป็นเจ้าเดียวของสุโขทัยซึ่งขึ้นชื่อนะครับ
ฮะ จ้ะ
แป้งจะเป็น2ชั้นกรอบนะครับกรอบแล้วก็ไม่อมน้ำมันบางไม่เหมือนที่อื่นครับ
จ้ะ ส่วนไส้ก็
ต้องลองชิมดูครับต้องลองชิมดูครับ
ฮะ อุ้ยไม่ทันลูก
ไวมาก
เขาอยู่ใกล้
ไวมากเลยค่ะ
ไอ้หนู ดูสิลูกนี่แหละคือลูกสาวพ่อ
ให้ค่ะรอมา เร็วไปเหรอ
ไวมากเลยแล้วก็จะมีถั่วทอดใช่ป่ะมีถั่วทอดมีขนมผิง
ครับ
ถั่วทอดสุโขทัย
นะครับนี่คือถั่วทอดสมุนไพรด้วยเหรอพี่ นั่นลูก
เป็นถั่วทอดนี่ซึ่งเราจะมีกลอยนะครับเป็นส่วนผสมหลักนะครับซึ่งเอามาจากอำเภอศรีสำโรงนะครับเป็นโอท็อป5ดาวของจากสุโขทัยทั้งนั้นนะฮะทั้งกะหรี่2ปั๊บทั้งถั่วทอดแล้วก็มีขนมผิงจากอำเภอกองไกรลาศนะครับเป็นของดีสุโขทัยซึ่งใครไปจะต้องไปหามาซื้อฝากกันนะครับ
ฮะ จ้ะ ฮะ ครับคุณแม่คุณพ่อจ๋าจริงๆของดีจังหวัดสุโขทัยเนี่ยนะครับผมว่าผมมีโอกาสที่ต้องเรียนเชิญทุกท่านอีกสักรอบหนึ่งแน่ๆนะครับวันนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับที่ให้เกียรติกับรายการครับ
ยินดี
ครับสวัสดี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 ครับ
ขอบพระคุณอย่างสูงครับ สัญญาแล้วนะว่าเดี๋ยวมีโอกาสต้องมาอีกนะ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง